อุ้ยพี่ป้างดูดิ Japanese Face Spa เราสมัยนั้นนะยังดูละอ่อนอยู่เลยเนาะ
แกเอ้ยเมื่อเรายังอ่อนวัยพูดจนเก่งขมิบตูดจนเหงื่อเหนียวบอกเลยงานนี้เราจะมาแก้เกม
งานนี้เราจะมาแก้เกม
แต่งหน้าอะไรก็ไม่รู้อะ
ใช่ ตอนนี้สิแต่งกันเข้มเข้ม
อุ๊ย
หน้าแบ๊วมากเลยอะ
ก็เราเป็นตัวแม่ป้ากลัวอะไรอะ
จริง จริงๆแต่งก่อนเดี๋ยวลูกค้ามา
เอ้าเดี๋ยวเช็ค booking แป๊บวันนี้ใครจองอะ
เออดูสิ
เฮ้ยคุณสวรส
เอาลูกค้าใหม่นี่
ใช่ไหมหนูก็ไม่คุ้นหน้าเลยอะ
จริง
แต่ชื่อดู fierce อยู่นะตัวแม่เลยปะ
น่าจะใช่มาจากฮาวายเลยอะ
จริงเหรอ
จริง
เลิศเลย
เราต้องรับมือกันแหละ
อ่ะได้อุ๊ยลูกค้ามาพอดีเลยไป
ไป สวัสดีค่ะคุณแม่
Welcome Welcome อากาศเมืองไทยนี่มันร้อนจริงๆค่ะ พวกเธอยังจะให้ฉันนั่งตากแดดอยู่เหรอ ก็ง่วงนิดหน่อยนะมาจากอเมริกาเลยอ่ะเราก็วัยรุ่นอเมริกา แล้วพอ transit มาที่เจียตานอ่ะ เราก็เลยอิน ก็เลยซื้อกิโมโนมาสักหน่อยว่ามันก็สวยดีนะ Welcome to Thailand ค่ะ ที่เนี่ยเขาบอกว่า Japanese Face Spa เลิศที่สุด เดี๋ยวเราลองสิคะ อยากรู้จังเลยว่ามันจะเลิศแค่ไหน คุณ therapist ค่ะ
น้ำค่ะคุณแม่
อุ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้เลือกสปาแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงประวัตินิดนึงนะคะคุณสวรสอ่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
50แล้วนะคะลูกอย่าให้รอนาน
ได้ค่ะเรียบร้อย
ค่ะ คุณแม่คะขออนุญาตเตรียมห้องสปานิดนึงนะคะเพื่อเป็นบริการที่ดีที่สุดค่ะ
อย่ารอนานนะลูกนะง่วง
ได้ค่ะ ระดับตัวแม่อย่างเราอะต้องนวดให้คุณแม่โรสจะนามสกุลอะไรนะ
โลซ่าไงพี่นามสกุลเหมือนปลากระป๋องบ้านหนุ่มเลยอะ
โอ้ยว่าไป
อืม
นวดให้ติดใจเลยนะเธอ
ใช่เขาต้องติดใจจนกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน
ชัวร์แต่ คุณแม่โรสคะห้องพร้อมแล้วค่ะเชิญเลยค่ะด้านบน
อย่าพึ่งค่ะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋า
ได้ค่ะ
ต้องมีคนช่วยยกค่ะ
โอเคค่ะ
ยกค่ะยกยกค่ะ ยกค่ะ
หญิงเธอมาช่วยฉันหน่อยมันหนักมากเลย
อุ้ยแป๊บนึงมันหนักมากเลย
พี่เห็นอะไรมาก็ไม่รู้อะ
โอ้โหรู้ทำไมไม่กลับบ้านก่อนค่อยมานวดเนาะเดี๋ยวไว้บนรถก็ได้ปะ
จริง
อ๋อแต่คุณแม่บอกว่าจะมีของมีกระเป๋ามีเปลี่ยนชุดด้วยรีบไปให้แกเถอะปะ
ไม่ใช่